ได้เวลาเปิดกาชาใครบอก ใครบอกว่าได้เวลาเปิด ใครอดใจไม่กดไหวบ้างล่ะ <laughs> เฟยผู้นี้ยังไงล่ะ Silver Wolf ได้ยัง ถ้ากดตอนนี้จะไม่ได้หลัวชาค่ะ เพราะงั้นไม่กด เฟยมีโอกาสหลุด rate นะ อุ้ยแล้วถ้าได้ตัวหน้าตัวขึ้นมาล่ะ
A few moments later.
ได้มาแล้วก็เปิดสักหน่อย โลเดียว ไหนดูตั๋วดิ อ๋อ อันนี้แสดงว่าธรรมดาฟ้าใช่ไหมอ๋อ อ๋อ ขอดูตั๋วอีกรอบหนึ่ง เอ่อ อันนี้ อันนี้ก็ฟ้า ขอดูอีกรอบ ขอดูอีกรอบ ดูอีกรอบ อ๋อ อันนี้ก็ ก็ฟ้า ขอดูอีกรอบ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 อีกรอบ อ้าวเดี๋ยวนะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เอาเมื่อกี้ม่วง เอ้ย เมื่อกี้ เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ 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 เดี๋ยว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 เอาเฟยเนี่ยทิ้งลงถังขยะไปเลยได้ไหม ควรจะรู้สึกยังไงดี รู้สึกดีใจที่ไม่หลุดเลทหรือรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้การันตีให้หลัวชากัดจะกดแบบดูตั๋วเล่นๆนะทุกคน อุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋ออันนี้คือตั๋วฟ้า อ๋อ อันนี้คือตั๋วม่วงอะไรแบบเนี้ย ไม่คิดว่าแบบ ไม่คิดว่ามันจะมาตั๋วทองเลย ตอนนี้เฟยก็ได้รู้แล้วนะคะว่าตอนห้าดาวออกเป็นแบบไหน ไม่ชอบเลยว่ะ ขอบคุณ